โอเคครับก็มาต่อกันเลยเนาะหลังจาก part ที่แล้วสำหรับเกม Total War Shogun 2 ตระกูลอิมากาวะเนาะ หลังจาก part ที่แล้วที่เราได้ทำการยึดปราสาทโนดะได้เนาะของตระกูล โตกุกาวะเนาะ เรายึด เรียบร้อย ซึ่ง ตอนนี้หลังจากยึดปราสาทได้ผมจะโฟกัสไปทางของบริหารบ้านเมืองมากกว่า เพราะว่าตอนนี้ ประชากรเริ่มไม่ชอบขี้หน้าเราค่าความ ไม่สงบสุขเริ่ม พุ่งสูงขึ้น ซึ่งตอนนี้เราต้องหาวิธี จัดการ ค่าความไม่สงบสุข โอเค ซึ่งที่ผมเดานะ มันอาจจะเกิดจากผมที่ผมไปดันไป น่ะผมน่าจะ สร้างไอ้อันเนี้ยเป็นช่องเปล่าไว้ ถ้าเรามันขึ้นเป็นสัญลักษณ์เนี้ย ซึ่งน่าจะเป็นสัญลักษณ์ที่มันก่อความ ไม่สงบ แล้วทีเนี้ยมันก็เลยไปเพิ่มค่า unrest แต่ผมก็สงสัยว่า มันขึ้นทุกเมืองหรือเปล่าที่นั่น เนี่ยเมืองนี้รอเดี๋ยวจะลองดูก่อนเป็นการทดลองเนาะ เมืองนี้ยังไม่ได้สร้างขึ้น เมืองนี้กำลังสร้างก็ขึ้นอยู่ต้องรอสร้างเสร็จก่อนไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกันไหมนะ เมืองนี้ก็ยัง โอเค ไป turn ต่อไปกันเลย โว้วแมน เอาว่ะ ตระกูล โตกุว่ามาบุกเลยว่ะ นำโดยโตกุว่าอิเอยาสึ himself เลยว่ะ ฝั่งนั้นมีเป็นคาตานะฐานม้าเนาะแล้วก็มีคาตานะ retainer ยาริ retainer ยูมิ retainer ท็อปโปอะไรเทปโป retainer อ๋อไอ buff พิเศษก็คือถ้าเป็นไฟอื่นถ้าเป็น retainer จะเป็น retainer แบบนี้แต่ของเราจะเป็นแบบอิมากาวะ retainer เราจะดูแบบดูเท่ดูเจ๋งกว่าโอเค ซึ่ง ตอนนี้ประตูเราพังอยู่ ดูจากโอกาสแล้ว โอกาสชนะมีค่อนข้างสูงเพราะว่า ถ้าเราไม่ทำอะไรที่มันทำให้ไปโดนปืนมานะ ผมมีวิธีอยู่ โอเค น่าจะได้อยู่ Let's go
My lord,
นายท่าน
the gates are broken.
ประตูเมืองของเรา
The damage was not repaired.
พัง ความเสียหายจากศึกที่แล้วยังไม่ถูกซ่อม
戦を迎える
การไปเดบิวของพวกแกน่ะมีแต่เรื่องดีๆ
お主らの大名であってよかったと改めて思う。
โดยเฉพาะการที่เราเข้าสู่สนามรบด้วยกัน
いざ、上りを高く掲げ、
ชูธงของเราสูงขึ้นฟ้าเพื่อแสดงให้
我らの進軍を敵に知らせるのじゃ。
พวกศัตรูได้เห็นว่าพวกเรานั้นมาถึงแล้ว ที่อยู่ตรงหน้าพวกเราตอนนี้ก็คือพวกโตกุกาวะที่วันๆนั้นเอาแต่คาดหวังว่าจะได้เสพแต่เมถุนมากกว่าการรบ
あれに見えんが徳川は戦よりも乱痴騒ぎで頭がいっぱいだ。腹の中には忠義などこれっぽっちもない侍どもだ。
พวกมันนั้นไม่มีหัวใจของนักรบแม้แต่สักนิดเดียว พื้นแผ่นดินนี้นะแข็งแกร่งแน่นอนผู้คนต้องออกเดินทางไกลแสนไกลเพื่อที่จะตามหาเกาะที่คล้ายดินแดนนี้อย่างไรก็ตามเราจะต้องทำตัวให้เหมาะสมสำหรับดินแดนนี้และจงแข็งแกร่งเอาไว้สำหรับตอนนี้พุ่งไปข้างหน้าชื่อของพวกเราจะต้องจารึกไปเป็นพันๆปี
実にすごいのう。大八島広といえばこれにかなう城はないだろう。我が軍の力が加わらばその凄さが増すというものじゃ。進め、我が家名は永遠に残る。旗印をあげよ。
ชูธงของพวกเราซะ โอเคมาจัดทัพกัน ซึ่ง พอที่ผมจะพูดก็คือ อะไรนะผมจะพูดอะไรนะ อ๋อ เรื่องของไมค์เนาะ ผมไม่รู้ว่ามัน ช่วงแรกมันเสียง ชัด แล้วหลังๆเสียงกล้อง ผมว่าน่าจะอยู่ที่ความห่างของไมค์ กับปากเนาะ สำหรับผมนะ ที่ผมคิด น่าจะประมาณนี้ โอเค เราจะ ยังไม่จัดทหารแบบเต็มรูปแบบ เราจะเอา ทุกคนมากองไว้ที่เดียวกันก่อน โอเค แล้วก็ ถ้าเป็นแผนของผมก็คือรอ ไม่ได้สิ เราจะเอาลงไปไม่ได้ ว่ายังไงก็ ถ้าเอาทหารลงไปทหารม้ามันแม่ทัพมันมีทั้ง4ตัวเลยอะยังไงก็สู้ไม่ไหว โอเค เอาทหารธนูทั้งหมด ปิดยิงออโต้ไว้ก่อน เดี๋ยวยิงกันเองเหมือน part ที่แล้ว โอเค โอเค แล้วก็นี่มานี่ โอเค let's go โอเค มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้มีเป็นธนู มีพลปืน เพราะฉะนั้นพลปืนมันจะมายุ่งกับเราไม่ได้ ทัพหลักมันจะอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ เป็นพลปืนธนูแล้วก็พลยาริ ฝั่งนี้ขึ้นมาแค่คาตานะโอเค ที่ต้องการก็คือการฝั่งนี้ให้ได้มากที่สุด โอเค เราจะย้ายทหาร ย้ายพลธนูมาไว้นี่ แล้วก็ ถ้าตามแผนผมจะกันด้วยยาริอาชิการุตรงนี้ รอมันขึ้นมา แล้วก็ พลปืน มาอยู่นี่ แถวนี้มันไม่มีพลธนูเนาะ เอาพลปืนมาอยู่นี่ โอเค แล้วก็ พล อันนี้เป็นพลหอก militia อยู่นี่ คอยรอจัดการ อันนี้ไอ้ retainer พลธนูซามูไรมานี่เฮ้ยพลธนูซามูไรมาคอยยิงไอ้อันนี้เลยก็ดีกว่า โอเคแล้วก็พลม้าธนูมาช่วยยิงซามูไร พลดาบมัน โอเค เปิด skill ธนูไฟ แล้วก็พลดาบพลธนูถอยหลังมา เราจะกัน แนวนี้ เราจะกันแบบนี้ แล้วก็ พอเรากันอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะวิ่งขึ้นมาตีเราอย่างนี้แล้วเราก็จะ ใช้ พลปืนอะ ยืนยิงฟรีตรงนี้ถ้ามันจำเป็น ถ้ามันยิงได้ต้องพูดงี้ดีกว่าถ้ามันยิงได้ โอเค ไม่รู้ว่าจะยิงได้ไหมนะ ตึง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  โอ้มันมี ยาริอาชิการุผ่านศึกด้วยเป็นอีกขั้นหนึ่งของอาชิการุ จะบอกมันจะเอาพลปืนขึ้นมา พลธนู ยิงได้ ยิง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  ไฟวิวไฟวิว เฮ้ เอ๊ะ โอ้โอ้ ลืมดูแนวนี้แย่ละแย่ละ โพคานามันมาแล้ว กันไว้กันไว้กันไว้ โอเค แล้วนี่อยู่นี่โอเค
The enemy have taken the tower!
เผาได้เผา เผาทิ้งเลย โอเคมันบุก มันบวกมันบวก คนอย่างงี้กตะไปเผาป้อมทิ้ง ไม่จำเป็นต้องใช้ งานหยาบละผมลบป้องกันปราสาทไม่เก่งด้วยสิ โอเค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  ชาร์จ โคคาตนะ คามัน กันไว้ โอเค ถอยมา โอเค มันไปทางนู้นกันใช่ไหม สวย Tactical Retreat มาตรงนี้ โอเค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 พลปืนพลปืน พลปืนไม่น่าดีอยู่อย่างนี้ดีกว่า โอเค เผาเผาเผาไม่ได้เหรอ เผามัน เผาป้อมทิ้ง นั่นแหละ ปล่อยมันไหม้ไป ถอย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  โอเคฐานม้า หาธนู ไม่ทำไมคนปืนไม่ยิง อ๋อลืมเปิดไฟวิว งานหยาบละ อยู่ตรงนี้ เปิดแนวงี้ เปิดแนวยาวเลย เปิดแนวยาว เปิดแนวยาว มันจะวิ่งไปทางนู้นกัน ยิง ยิง ยิงเข้าไป นั่นแหละ โอ้โห มันเอาพลปืนขึ้นมาด้วย บุกพลด่านม้า ในการพลธนูมัน ไอ้พลปืนมัน นั่นแหละ ดีมาก ชาร์จแล้วถอย ชาร์จแล้วถอย มันเป็นหอกมาไล่แล้ว โอเค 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 ยิงไป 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 โอเค มันเริ่มถอยแล้ว มันเริ่มถอยแล้ว พลธนูอยู่นี่ ได้เวลาแล้วพลปืน โชว์ศักยภาพให้พวกมันเห็น ว่าพลปืนนี่มันว่าเก่งแค่ไหน โอเค แล้วก็ จะได้ยิงเยอะๆซ้อนสองแถวเลย ยิงไปยิงไปยิงไปไป ไป support ฝั่งนี้ โอเค โอเคผ่านมาถอยผ่านมาอย่ายืน buff มัน เจ๋ง แฟดวิว ยิงพลปืนมาซะ ยิงเลย เทปโพไทย ฮานาเท ฮานาเท เฮ้ย มึงยิงกันเองแล้วเนี่ย มึงหลอนไหมเนี่ย ยิงนี่ เทปโพไทย เทปโพไทย ทำไมฮานาเท นั่นแหละ ดีมาก สอยมัน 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 สวยมาก โอ้ อันนี้สู้จนตัวตายแล้ววะ ดีมาก ยาริมิลิเทีย มิลิเทีย โอเค ลิ้นพัน let's go let's go let's go ผมไม่รู้ว่าช่องอื่นเขา cast Total War กันยังไงแต่ผมจะเป็นพวกประเภทที่พูดมาก ตอน cast อยู่แล้ว ฮานาเท ยิงเข้าไป นั่นแหละ นั่นแหละ เยี่ยม ถอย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 
Men are fatigued, my lord, and some must rest.
มีคนเหนื่อยมีคนเหนื่อย ไปช่วยช่วยไปช่วยเหลือ พลปืนพลปืน พลปืนรอยิงแม่ทัพมัน แม่ทัพมันกำลังขึ้นมา เล็งไปที่ โตกุกาวะเอสึถ้าจำเป็น ยิงพวกมันให้เหี้ยน อย่าให้มันเหลือแม้แต่คนเดียว แม่ทัพมันปีนมาแล้วฝั่งนี้ ถอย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  แม่ทัพแล้วก็ถอยด้วย รอยิงธนูใส่มันใส่แม่ทัพมัน โอเคโอเคโอเค โหพลปืนมันเล่นเราไม่หยุดเลยวะ เทโพ ไฟแอดวิว reload นานจัง ยิงเลย วิ่งมาแล้วเนี่ยน่าจะเอียสื่อเนี่ยธงเนี่ย ยิงไงเอียสื่ออยู่นี่ยิงเลยยิงไป ถอนทัพถอนทัพ พลปืนถอนเราจะเสียพลปืนไม่ได้ โอเค เอาฐานมาถ่ายได้ละ ฐานมาถ่ายได้ มันเป็นแค่พลดาบ พวกนี้มันเป็นแค่พลดาบเอาฐานมาถ่ายเลย บัฟกำลังใจ ใช่ที่ผมบอกว่าอะไรนะผมลบ แบบการเมืองไม่เก่งเพราะว่า unit มันจะกองกันอย่างเงี้ยแล้วผมแยกไม่ออกว่าตัวอะไรเป็นตัวอะไรอ่ะ ขอไอ้พลธนู ชาร์จ อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง อย่าเพิ่งยิง รอคำสั่ง จัดการมัน นั่นแหละ ฆ่าตัวว่าเยสึซะ เอามันให้เหี้ยนเอามันให้ตาย แย่แล้วแย่แล้วฝั่งนี้มันก็ จะมามันจะยึดฝั่งนี้เรา โอ้โหลืมดูฐานม้าฝั่งนี้เลยตายหมดเลย น่าจะโดนยิงหมด นั่นแหละยิงเข้าไป นั่นแหละ ฆ่าตัวว่าเยซึ ฆ่าเยซึ ตายหรือยัง ยิง ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป กำลังเสริมไปช่วย แย่แล้วฐาน retainer เราไปแล้วหนึ่งตัว ปั๊มกำลังใจ เรียบร้อยแม่ทัพมันไปแล้ว ถอย ผลปืนเซปโพไทย ฮาไมเดอร์ ซิซิเม ไปเลยไปเลยไปเลย let's go ตั้งแถวตั้งแถว จัดการแม่ทัพมันให้หมด ฆ่ามันให้เหี้ยน แม่ทัพมันหนีแล้ว
A glorious victory will soon be yours!
ป้องกันเมืองไว้ Fire at will Yeah พวกเราชนะแล้ว วู้ Decisive Victory ด้วยโอเค เราชนะ เจ๋งมากทุกคน วู้ โอ้โนเราเสียทหารเยอะมากเลยอะ Retainer เป็นของการเมืองเสียยาริชิรุเสีย militia เสียได้อะเสียทหารม้าด้วย ต้องกันเมืองแบบขั้นสุดตอนนี้ โอ้โหกบฏ อู้หูอู้ เย้ เราฆ่าเจ้ากูว่าเอสือได้ โอเค แต่ว่า เราจะทำไงกับ ไอ้พวกนี้ดีเนี่ยกูก็บทเกิดทีคือมึงโกรธอะไรกันมาเนี่ยทำไมมีซามูไรเลยอ่ะดุจังอ่ะ ดุเกิน ถ้าเราทำอย่างนี้ เราฐานออกมาใช่ไหมฐานเราเล่นเน้นจำนวน ถ้าเรา auto เราชนะอยู่มั้ง โอ้โห Pyrrhic Victory โอเคถือว่าเก็บถือว่าเอาไปเก็บกบฏแล้วกัน คือตอนเนี้ยอย่างที่ผมบอกว่าผมผิดพลาด เนี่ยทำไม unrest มันขึ้นนะมันเกิดอะไรขึ้น unrest มันควบคุมอย่างไร หรือว่ามันเก็บเกิดจากการเก็บภาษีอ๋อภาษีจริงด้วย โอเคตอนนั้นเราเก็บภาษีน้อยลง เก็บภาษีน้อยลงแต่ว่า แต่ว่าอะไรวะ ช่างมันเถอะ โอเค ไม่น่าได้เริ่มใหม่ละ เก็บภาษีน้อยลงละ ถือว่าดี ถือว่ายอดเยี่ยม
ご命令を。
โอเค โอ้โห ปราสาทนี้ไม่ได้มาทับการเมือง คือตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้นอกจากต้องคอยบริหารเมือง ให้ถึงที่สุด ไอ้แคมป์ตรงนี้เสร็จแล้วจ้างทหาร อาชิการุได้แล้ว โอ้โห ไอ้ upkeep อาชิการุมันเท่ากับพวกม็อบเลยเหรอ ไอ้พวก militia เลยเหรอ โอ้โห แล้วที่ stat ดีกว่าแสดงว่าแคมป์นี่ดี ดีมาก เพราะนั้น จ้างมันเลย อาชิการุ โอเค นี่แคมป์เสร็จ งานหยาบละ คือตอนนี้ ตโตกุว่าน่าจะ คือตอนนี้ โตกุว่า จะยอมเราไหม โอ้ ตอนนี้โตกุว่า เขาเรียกอะไรนะ มีคนคุมคือ เลดี้สกิยามะ ถ้าผมจำไม่ผิด คนนี้น่าจะเป็นหลาน ของ อิมังกาวะโยชิโมโตะ ซึ่ง ไม่รู้ว่าศักดิ์เป็นอะไรกับ ไดเมียวเราตอนนี้นะ ช่างมันเถอะ ยอมสงบสุขไหม อู้ยอม ให้100แลกกับ trade แล้วก็สงบศึก เราจะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่น โอเค
An end to this.
ขอบคุณครับ แล้วทาเคดะล่ะ ยอมไหม
Do not expect
ทาเคดะไม่ยอม
that.
โอดะล่ะ
I have better things to do than listen to.
โอดะก็ไม่ยอม โอเค ซึ่งตอนนี้เรามีแค่โตกุว่า ซึ่ง ปกครองปราสาท โอกาซากิ โอเค โอเค ไม่น่ามีอะไรเพิ่มละ ว่าดู research ดีกว่า research เราไปชิ เพิ่ม ค่า การเงิน 1% โอเค let's go Oh no what that ทำไมมันส่งแค่แม่ทัพมา หรือผมมองไม่ทัน
Yari Ashigaru provide excellent defense.
โอ้ ยาริชิการุมาแล้ว ลบหนึ่ง upkeep เอาอันนี้ดีกว่า ไปสายนี้ โอเค สาย โทโดฟุเคน โอเค อะไรก็ไม่รู้
殿。
ทำไมพวกพี่แกมาแล้วอ่ะ คือตอนนี้กลัว โอดะมามาก เพราะว่าโอดะมันเป็น พันธมิตรกับ โทโกว่ามันอาจจะขอ ผ่านดินแดนได้ แต่ก็ ช่างมันก็ไม่น่ากลัวอะไรขนาดนั้นหรอก แค่ตระกูลโอด เราจ้างยาริชิการุเพิ่มไม่ได้แล้ว เต็ม ตลก เราทำอะไรได้บ้างเนี่ย อัพได้ไหม มัน limit เท่าไหร่ ถ้าเราอัพแล้วมันจะเพิ่ม limit ไหม900อ่ะ อัพไป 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 ไดเมียวตาย มีไดเมียวของอุรากามิ อุรากามิมุเนคาเกะตาย โอเค โอเค ไม่น่ามีอะไรนะเธอนี้ โอ้ no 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 ปราสาทกันบาระมันจะกันไหวไหมเนี่ย อู้เรียบร้อย ต่อไป research อันนี้ research การตื่นรู้ enlightenment โอเค อยากรู้ว่าแคมป์ทหารสร้างเพิ่มแล้วมันได้อะไร มันสามารถจ้างอาชีพเพิ่มโอ้จ้างเพิ่มได้ แสดงว่ามันปลด limit เหมือนกัน Town guard town guard ต้องการอะไรอ่ะ ต้องการ resource resource อะไรอ่ะ ดาบเหรอ ขอดูใน map หน่อย โอ้ กดผิด resource นี่อะไรอ่ะ cotton เขช่างมันเถอะ บางทีเราควรจะเก็บ บางอย่างไว้นะ
どうぞご命令を。
โอเค กันเมืองไว้
お使いします。
ปลดแม่ทัพออกหนึ่งตัว แล้วก็อันนี้น่าจะหมดแล้ว สร้างแคมป์เพิ่ม ที่โนดะดีกว่า จะได้ จ้างทหารให้ไดเมียวได้ โอเค เทอร์นี้ก็ไม่น่ามีอะไร ได้เวลา โอ้โห unrest เพิ่ม ทำไมอ่ะ ไม่ unrest เพิ่มอ่ะ ทำไมค่า unrest เพิ่ม เพราะว่ามันเป็นหน้าร้อน เหรอ ใช่เหรอต้องลดภาษีลงอีกเหรอ โอเค มีวิธี พุ่งไปเลย เป้าหมายไว้พุ่งชน มันจะเพิ่มเท่าไหร่อ่ะ อยากรู้มันเพิ่มเท่าไหร่ โอ้ลดเยอะเหมือนกันนะ ไม่เอาดีกว่า โอเค no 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 มันไปไหนอะไปตีโฮโจเหรอ ทาเคดะลบกว่าโฮโจด้วยเหรอ ตอนนี้ โอเค ก็ไม่ได้ลบนี่ แล้วมันไปไหนอะ ไปตีใครอะ มันตีใครเอ่ย มันก็มีแต่ทาเคดะนะ โอเค ต่อไป ได้แคมป์แล้ว จ้างทหารเพิ่ม ยาลีแหละ อ๋อ ตังหมด นึกว่า limit โอ้ มีไดเมียวตาย2คนนะ ใครเอ่ย อุรังอามิ มิซึอากิ เอ้า เธอแล้วก็อุรังอามินี่ อุรังอามิ อุรังอามิ ก็คือได้ไดเมียวติดกัน2คน แล้วก็ตายพร้อมกัน2คนเลยเหรอ หรือว่าอะไรอ่ะ โอเค แล้วไม่มีลูกสักทีเลย โอ้ มีเมียแก่กว่าปีนึงด้วยฮะ โอเค ต่อไป เชิญต่อไป ว้าวแมน ผมเห็นทัพใหญ่อะ น่ากลัวยังเลยอะ ตอนนี้โอดะเหมือนจะเหลือปราสาทแค่2หลังเหรอ เดี๋ยวขอดูในแมปสิ เพราะนี่มันเปิดแมปได้แล้ว ขอดูหน่อย เปิดแมป ปราสาทของโตกุงาวะ โอ้ โอดะเหลือปราสาทแค่2หลัง คือปราสาทเคียวสุกับปราสาทนาโงย่า โอเค แต่ทาเคดะนี่เหลือเพียบเลยว่ะ อ๋อ ทำไงดี ถอนทัพดีไหม ให้มา ช่วยตีฝั่งนี้ บุกเข้าไปซัดกับ ทาเคดะเหรอ โอ้ max number อีกแล้ว มัน max number ง่าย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  max number ง่ายเกิน ไม่ได้ทำอะไรเลย เฮ้ย เหมือนจะ unrest ลดแล้วนะ เปลี่ยนฤดูกาลละ โอเคอเลสลด ตอนนี้คือต้องบริหารเพราะว่าฤดูต่อไปเป็นฤดูหนาว โอ้มีแต่เหมียวตายเพียบอีกแล้ว อาคามัตสึโยชิสึเกะ ไดโฮจิโยชิมัตสึ ไซออนจิ โอ้ เอ้า โอโตโมโซรินตายละ แย่แย่แย่สงสัยโดนแถวนั้นแหละกระทืบ โอเคครับสำหรับ part นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับซีรีส์ Total War Shogun 2 Mod MOSS ซึ่งบอกเลยว่ายากมากสำหรับผมนะ มันมีอะไรให้คิดเยอะ แล้ว ฐานมันจ้างได้แบบจำกัดแบบจำกัดจำกัดมาก อย่างอาชีก็รู้เนี่ย จ้างแบบ บ้านละ2ตัวมันน้อยไง โอเค ซึ่งไว้เจอกันคลิปหน้า แล้วก็สาเหตุที่ผมลงซีรีส์นี้ ติดกัน อาจจะติดกันเพราะว่า ช่วงนี้เน็ตมันไม่ค่อยดี ผมเล่น Roblox ไม่ได้ ประมาณนี้ดีกว่า โอเคครับ ไว้เจอคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า